คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้แอดมินเก่ามาแชร์กับขอตามต่องวดให้กับพี่กับน้องเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องกับพ่อจอหอเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ หลายคนอยู่เด้ค่ะเพิ่นโทรมาว่าอยากได้เลขพ่อจอหอค่ะ
ครับ งวดนี้ ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อครับผมก่อนที่ไปเบิ่งตัวเลขของพ่อจอหอแอดมินเก่ามาแชร์กับขอ ขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้ครับผม ครับพี่น้องครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปเบิ่งพ่อจอหอกันเลยครับผม
ฮัลโหล
พ่อครับ
ครับ
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อจอหอได้อครับผม
เอาเลยบอก <laughs> จ้าสวัสดีจ้าลูก
พ่อสวัสดีค่ะ เอาเลยพ่อ
นะ
เอาเลย
ครับ
เอาเลยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
ลูกก็มาตามต่อให้ FC ครับผม
ค่ะ
วิ่งบนล่าง5ตัวเดียวไม่ ต้องไป หลายตัว เต็มๆเลยนะพ่อเนาะ
<laughs>
พ่อครับลูกขอเลขตั้งหลักก้อนกันเลยครับผม
เลขตั้งรักก็มี8มี9มี0
890
หน่วยมี3ตัวเดียว
ข้างล่างเลยพ่อ
โอ้
บน
เปล่าครับพ่อแถวล่างที่ว่าเป็นขีดนี้ขีดขั้น
อ๋อ 3ตัวเดียว
3ตัวเดียวข้างล่าง
โอ้มาแปลกพ่อ
ตีแคบลงเลยเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
เอาแค่นี้ หรือจะเอา4กันไว้จักตัวก็ได้
3 4วิ่งบนครับผม
วิ่งบน3
ครับ3ครับ วิ่งล่างครับพ่อ
วิ่งล่างใช่ไหม
ครับ
วิ่งล่างเพราะว่ามันจะมา5ว่ะ
ห้า
5เหมือนเดิม
5
วิ่งบน3วิ่งล่าง 5
เอา 9 8 8 9 0ตั้งหลักบนน่ะ
ครับพ่อ แถวล่าง
แถวล่าง3ตัวเดียว3กับ4อ่ะ
3กับ4ตอนแรกพ่อจะให้3ตัวเดียวเด้อครับผมเอา4กันไว้จักหน่อยครับ ครับ
แต่จริงอยากได้3ตัวเดียวแหละ
เอาครับผม
สามหลัก
ตามใจพ่อครับ
สามเป็นหลักไรพ่อ
รักหน่วย
โอ
หลักหน่วย8
้
9 0 10 บอก
หลัก 10
10 8 9 0 10ครับ
ประกบคู่เลยไหมล่ะจะได้หาซื้อลอตเตอรี่
ครับผมประกบคู่
ประกบคู่เอาแค่3คู่ก็ เอาแค่3คู่ก่อนก็ได้
ค่ะ
ครับ
83 93 03
8 3 9 3 0 3
เน้นเน้น
นั่นแหละ
บนล่างก่อนนะพ่อเนาะ
บนอย่างเดียว
โอ้บนอย่างเดียวเลยครับ
พ่อมักตัวใดแห้งค่ะนี่
สามหางนี่ พ่อมักตัวไหนแห้งครับผม
สามหางใช่ไหม
ครับผม
83 93 03รักเท่ากัน
อ๋อมักหมดเลย โอ้ย
รักเท่ากัน
โอ้รักเท่ากันครับผม พ่อรักสามเลย
83แหละเน้นๆหน่อย
ครับผม
93 83 03วันอังคารจะมีมันจะมาศูนย์นะจะบอกให้ระวังศูนย์ให้ดี
วิ่ง
อืม
วันอังคารระวังศูนย์
ข้อความจะมา303นะวันนี้นะ
เอา ตัวเก่าอีกบ่พ่อ
ก็เก่าวันอังคารมันชอบมาศูนย์ แล้วก็มี ข้างล่างมันจะมา5นะวันอังคารอ่ะมี5มี3
ครับ
เอาเฉพาะข้างบนหรือเอาข้างล่างด้วยนี่
ข้างล่างพ่อให้วิ่ง5นะครับผม
ให้วิ่ง5 52ก็53แค่นั้นเอง
ครับ ล่าง52 53ครับ
แล้วก็98ตัวหนึ่ง
98ตอนนี้ตัวกันได้ครับผม
58 ตัวหนึ่ง4ตัว
58ครับ บนล่าง เลขพิเศษได้ครับผมงวดนี้
ล่างอย่างเดียว
ครับพ่อ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวแต่ว่ากลับด้วยใช่ไหมพ่อ
ไม่ต้องกลับ
โอ้ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
งวดนี้โมโหแล้ว
เพราะว่า
<laughs>
3กับ8นี่อยู่หลักหน่วยอย่างเดียว ข้างล่าง
ครับผม โอ้งวดนี้พอมาแปลก
ข้างบนอยู่หน่วย3ตัวเดียวก็4รอง4
ลองสี่
นักหน่วยนะ
ครับผม ผมเขียนสี่ไว้ดีกว่าให้พ่อ
เพราะว่า ถ้าเน้นก็เน้น8 8 3นะวะ งวดนี้
ครับ
83 93 03เอาแต่3ตัวนั่นแหละ ไม่กี่ตัวหรอก
ครับผม
กำแพงว่านั่นถูกก็ได้เงินอยู่แล้ว
ถ้าสี่อะพ่อกันสี่
ขนาด แพงตัวสามประตูนึงเนี่ย
พ่อครับ ถ้ากันสี่ไว้เหรอครับผม
กัน4ไว้จักตัวหนึ่ง
ครับผม
94
94กัน94ครับผม
84ไม่ต้องกันเอา94 มันจะหลายตัว
ครับ ครับผม สวยครับผม 94
83 93 03 94
ครับผม ครับ
ถ้าจะเอาครบ6ตัวเลยมันก็มี04ด้วย เอาแค่หรือจะเอาเต็มเลย
เอาเต็มก่อนก็ได้พ่อเดี๋ยวพ่อมาตัดเอา ใกล้ๆวัน
เต็มก่อนไปเอา
ครับผม
ถ้าเต็มจะมี83
ครับผม
93
93
03
03
04
04
94
94
92เต็ม
92นี่
6ตัว
ครับ ขอชุดเต็มเนี่ยครับผม ครับ
ตัว92นี่กันไว้เผื่อมันจะมา2 3 4ไง
ครับผม
ข้างล่างหน่วย
อ๋อนี่ชุดเต็ม2 3 4นะพ่อเนาะ
ฮะ
ชุดเต็มนี่คือข้างล่างหน่วยคือ2 3 4แล้วก็ใกล้ๆวันพ่อค่อย ตัดออกก็ได้ครับผม
มัน
ครับ เอานี่คือแนวทางของพ่อเด้อครับผม เต็มสเต็ปคือได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า3ตัวแล้วก็โค้งสุดท้ายพ่อจะ ตีเลขตั้งหลักให้แคบลงแล้วก็จับเน้นๆให้เด้อครับพี่น้อง พ่อได้หลายบ่ครับผมงวดว่าหัน
ไม่ได้อะไร
ครับ ว่าได้วิ่งไหมพ่อ วิ่งเข้าได้เลขพ่อ ฮัลโหลครับ
ทำไมเสียงมันขาดหายกันเนี่ย
ใช่พ่อ ขาดไปเลย
ทำไม เสียงมันขาดเนาะ
ครับผม
เอาพ่อ
พ่อครับ
จ้า
อันเลขวิ่งพ่อนี่ก็ บ่ผ่านนะพ่อเนาะงวดนี้ก็จะคือเก่านะพ่อ
ไม่พลาดหรอก
ครับผม
มันนี่ไม่พลาดหรอก
วิ่งบน3วิ่งล่าง5ครับ
3 พ่อ มันต้องมาจะแล้ว890นี่มันต้องมาจะแล้วเพราะว่า อาจจะเป็นหลักสิบเพราะว่าหลักหน่วยพ่อจับเลขเด่นตัวเดียวคือหลักหน่วย
ครับผม เอาพ่อ
แต่ว่าถ้าพ่อความฝันพร้อมเดะ นำเชียร์ท่าความฝันพ่อ
ถ้าความฝัน
โอ้ยฝันมันบ่เข้าตรงนั้น
สลับกันเดะพ่อ
บ่เข้าดอกนาง
เข้าคือเก่าพ่อ
เอาเลขคำนวณเนี่ยแน่นอนกว่า
ผม
มันพลิกไปงวดเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวมันก็เข้าคืน
ครับ
แม่นอยู่พ่อ
งวดนี้หน่อยหางด้วยนะนี่
ขอพิษงวดเดียวแค่นั้นแหละต่อไปก็
ครับผม
ค่ะ
จะพยายาม เอาลงก่อนเขาเลยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอาอย่างเขา
ครับผม
ลงเลยพ่อนี่แหละนี่
จัดให้พ่อก่อนเลยเพราะว่าพี่น้อง FC ก็จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้พร้อมพ่อ
ค่ะ
83 93 03 92 49ไอ้94 04อ่ะลงไปเลย
ครับ ครับผม
อืม
บนนี้จากนี้นะพ่อเนาะ
สามตัวเดี๋ยวสามตัวพ่อก็ยังค่อยว่ากันอีกทีนึง
ใช่ครับผม3ตัวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
สามตัวนี่ก็มันต้อง
เพราะ
หาเลข เลข
หลัก
หลักร้อยก่อน
ครับผม
มาหลักร้อยงวดที่แล้วก็เข้านะ5กับ6
อืมค่ะพ่อก็วิ่ง
ครับ เข้าอยู่พ่อ เอาใกล้ๆวันเนาะพ่อเนาะ
จ้าจ้าใกล้ๆวัน
ครับ พ่อครับ ลูกกะจีรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
จ้าจ้าจ้าเอาไปทดลองก่อน
ครับขอบพระคุณพ่ออย่างสูงครับผมให้แนวทางกับลูกพี่น้อง FC เพิ่นกะให้มาตามเร่งด่วนนะครับพ่อครับ
เผื่อใครอยาก ดูเขาจะได้ดูไปก่อน
ครับผม อันลูกขอความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะพ่อว่า งวดนี้สิบ่ผิดแล้วบ่พ่อ
<laughs> ไม่ผิดหรอก
<laughs> ว่าไปถามพ่อเพิ่นเพิ่นก็ เออ ไม่ใช่กองฉลากนะพ่อสิถอมขึ้น
ผิด ถ้าผิดต่อไปงวดนึงก็เลิกไปเลยดีกว่า
<laughs> ว้ายบ่เลิกคือเก่าพ่อ
ไม่อยู่ต่อหรอก <laughs> ถ้าผิด
บ่ผิดพ่อ
<laughs>
สองงวดนี่
เลข วิ่งพ
จบเลย
่อเป็นเซียนเลขวิ่งแล้วล่ะบาดนี้
อืม
เข้าตลอดเลยเข้าต่อเนื่องเลขวิ่ง
แต่เลขวิ่งมันก็ไม่ค่อยพลาดหรอกแต่ว่า
ใช่ครับ
มันก็เองก็จะไม่มีเงินวิ่งกันเด้เนาะ
แม่นอยู่พ่อ
คนไหนเขาชอบวิ่งเขาก็วิ่งไปเขาก็ได้เงินไป นี่เขาก็ได้อยู่ต่อเขาออกเขาได้ไม่มากหรอกงวดนี้ก็ได้
ครับ
ค่ะ
เขาก็ แต่ว่ามันก็ได้อยู่ทั้งล่างทั้งบนน่ะแต่ว่าข้างบนมันไปออกเป็นหลักร้อยซะเนาะ
ครับผม เอา กับลูกกับ ได้แนวทางแล้วก็สิเอาไปฝ่ากไปลงให้พี่น้อง FC เด้อพ่อรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
เอาลงให้เขาดูเผื่อเขาอยากได้ตัวไหน
ครับผม ครับพ่อสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้าลูก
พ่อหวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีลูก
ครับพี่น้องครับ ก็ได้มาเร่งด่วนเด้อครับผมตามให้พี่น้อง FC ได้ไปหาเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พร้อมเด้อครับผมสำหรับเลขพ่อจอหอครับผมเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นบ่พลาดเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ